มานี่สิมึงลูกใคร
ตาข้างทุกวันเลยอ่ะ
มึงลูกใคร
ลูกหมามีครับ
หมามีชื่ออะไร
มีฮานะครับ
พ่อชื่ออะไร
นีออนครับช่างนีออน
ไม่มีพ่อครับ มันมี
พูดว่าอะไรนะ
พ่ออยู่ครับ
แล้วมึงเกิดมาจากไหน
พ่ออยู่ครับ
กูถามว่ามึงเกิดมาจากไหน
หนูเกิดมาจากอุกกาบาตครับ
งั้นมึงก็ไม่ใช่ลูกฮานะแกไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าตา
ใช่ผิดหวังที่ตี แตกหมดเลยอ่ะ
ตาบ่าวยิงสูบ
โอ้ ทำนางั้นได้ไงอ่ะ
ไปยิงสูบ
มึงมานี่มึงมานี่มึงไม่ต้องไปกวนตีนคนอื่นมามึงขึ้นมาบนหลัง
ไปชุบบิ้ว
อะไรคะ
สะพายข้างนอกเก็บรถด้วย อย่าให้มันรก เขาทำที่เก็บรถมาแล้วอ่ะอยู่ตรงนี้เอง
อ้าวสวัสดีครับ
ตอกแตก
ครับพี่
ตอกแตกลูกเลิฟ
อะไรนะ
ตอกแตกลูกเลิฟ
หนูลูกพ่อ
อันนึงเดี๋ยวซ่อมรถก่อนครับ
ครับพ่อ
ตรงนี้ ไอ้ต่อที่เรา ห้าหกห้าหกห้าหก
ฮัลโหล
<laughs>
เออเขาเขาถามว่าถ้าตอนตอนนี้เขาใช้การมิลเลอร์แล้วแกงแล้วแกงเขาขึ้นเทใช่ไหมพี่เหรอได้ยินปะ
อ่าว่าไง
ตีกับคุณภาพแล้วนะ
คือตอนเนี้ยเขาถามว่าแก๊งเขาเนี่ยใช้มิลเลอร์แล้วมันขึ้นเทถูกต้องไหมเวลาอุ้มยังสองหนึ่งถูกต้องไหม
ใช่
อ่ะแล้วก็เลยถามว่าตอนเนี้ยถ้าเขาซื้อเพนอ่ะมันจะราคาพันห้าหรือราคาสองพันครับ
เอออ๋อราคาราคาเท่า tier เก่าเขาครับ
อ๋อโอเคราคา B tier B นะเพราะว่ามันสล็อตไม่เพิ่มโอเค
นะลงช่วยผมจะไปลงได้ไงเนี่ยผมใส่ดูผมแต่งตัวสิผมประเมินอย่างเดียวครับผมหาวิธีการเล่นเฟ้นหาวิธีการเล่นใหม่ๆอยู่
แต่ว่าเราก็แบบเชื้อสายเดียวกันเหมือนกันนะหน้าแบบโครงเดียวกัน
อะไรอ่ะ
ใช่ตรงหน้าเดียวกัน
เชื้อสายเดียวกัน
ไอ้นี่ใครเนี่ย
น้าเหน็บปืนไว้ที่จักรแล้เหรอ
เขามาขาย
ไม่มึงใครเนี่ย
เขาทำไมนะ
ลูก
ดื้อค่ะไม่ดื้อ
น้องดื้อ
มึงดื้อ
ลูกฮาไม่ใช่ลูกฮานะ
ดื้อก็ไม่บอกดื้ออย่างนี้ต้องตี
คุยกับ
อ้าวก็แม่งดื้ออ่ะ
พ่ออย่าทำน้องอย่าทำน้อง
มานี่สิมึงลูกใคร
ตาข้างทุกวันเลยอ่ะ
มึงลูกใคร
ลูกหมามีครับ
หมามีชื่ออะไร
มีฮานะครับ
พ่อชื่ออะไร
นีออนครับช่างนีออน
ไม่มีพ่อครับ มันมี
พูดว่าอะไรนะ
พ่ออยู่ครับ
แล้วมึงเกิดมาจากไหน
พ่ออยู่ครับ
กูถามว่ามึงเกิดมาจากไหน
หนูเกิดมาจากอุกกาบาตครับ
งั้นมึงก็ไม่ใช่ลูกฮานะแกไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าตา
เอาหนูเป็นลูกหมีฮานะ
มึงเกิดมาจากอุกกาบาต ไอ้พวกหลุมสิว
อุกกาบาตที่มันมีฟักเลี้ยงมา
นี่มึงด่าหลานกูเป็นกบเหรอ
กบอะไร ไก่นั่งอ่ะ ยุงตาไก่จุนตา
หัวเราะอะไรน่ะ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีแปง
ตลกตลกในความจริงต้องของจุนตา
เฮ้ย
เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
ไม่มีสัญญา
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยโบ๊ทมึงเลิกทำเสียงรอเหอะกูขนลุกว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้บูทำเสียงหล่อไป
เฮ้
เฮ้ยวูฟไอ้เหี้ยปอน
อยู่แล้วครับพี่
เมื่อก่อนจะไม่ได้เสียงอย่างนี้เลยไอ้สัตว์
ก็เสียงอย่างนี้มาตลอด
อย่างนี้แหละครับนะ
ไม่ มันไม่ได้เสียงอย่างนี้ มึง มึง มึงไม่เชื่อมึงไปดูคลิปเก่าๆกูในนี่ YouTube มันไม่เสียงอย่างนี้
อันนี้ไงเปลี่ยนลำคอไงนะเปลี่ยนลำคอ
อ๋อ ตั้งแต่ตั้งแต่รู้จักไอ้ดำชีวิตก็ดีขึ้นถูกต้องไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ คนเรามันก็ต้องแบบเติบโตบ้างถูกไหมนะ
จะบอกว่ารู้จัก
เมื่อกี้บอกไม่ไม่ไม่อ้าวจบแล้ว
ชัด
พี่ดำเสียใจแล้ว
อ่ามึงไม่ทักทายอ่าพี่บิลลี่พี่เลิฟมึงหน่อยเหรอ
ทักทายแล้วครับทักทายแล้วครับ
อดีต อดีต
ผมไปคุยกันไปแล้วข้างล่างพี่
อดีตลูกน้องโอนิสุกะทั้งคู่
เสี่ยวเยี่ยโบสอ่ะ
โอ้โห
ปากดีนะมึงอะ
ตอนเล่นตอนเล่นเดี๋ยวนี้เขาเป็นอัยการใหญ่ใหญ่โตไปแล้วเดี๋ยวนี้นี่
ปากดี
นะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นอัยการใหญ่โตไปแล้ว
อะไรนะครับ
มี เอ บี ขายไหมแบบตีแล้ว
A B เหมือนจะเหลือแค่ B ครับอาหารแล้ว
ไปเขาไปเตรียมได้แล้วไป
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่งมีแก๊ง
เชิญเขาเข้าไปข้างในได้แล้วไปจัดได้แล้วไป
งั้นเดี๋ยวเรา
เฮ้ยนะ
ตาตา
นะดูผมดิ
ตาเล่นเป่ายิงสุบเปล่า
ลงข้างล่าง
ไอ้ไอ้แปง
ตาเล่นเป่า
กูผิดหวังกับอาวุธมึง มึงมานี่มามามึงมานี่มาอ่ะ
เรื่องไง
มึงอยาก มึงไม่ มึงมานี่ก่อน มึงมานี่ก่อนไอเด็กเวร
อย่าว่าผิดหวังเลยพี่ ผมยังผิดหวังอะที่ผมตีเลย
ตกใจแล้วเพื่อน
ผิดหวังที่ตี
ใช่ผิดหวังที่ตี แตกหมดเลยอ่ะ
ตาเป่ายิงสุบ
โอ้ทำนางั้นได้ไงอ่ะ
เป่ายิงสุบ
มึงมานี่ มึงมานี่ มึงไม่ต้องไปกวนตีนคนอื่นมา มึงขึ้นมาบนหลัง
ไปชุบบิ้ว
อืมอืมไอ้เหี้ย เด็กเหี้ย แม่งเด็กเหี้ยแม่งโขกหน้ากู
ลุงวิ่งแล้วลุงลุงวิ่ง
เป็นล่างเหลือรอ
นะมันได้หลานไปเลี้ยงแล้ว
อะไรฮะเดี๋ยวเราลอง
ไม่ มันโขกตะกี้มันโขกหน้ากูไอ้ลิม ถือมันไว้ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
อืม
ลุงตาเนาะหนูไม่ไหว
หัวเราะแบบสะใจด้วยนะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้พวกนี้มัน เอ ที เก้าสิบเก้า ไง ไอ้วูฟก็ เอ ที เก้าสิบเก้า หมด
พ่อโชว์กล้ามเหรอ
เปล่า อยากลองแต่งตัว
ถอดหน้ากากด้วยถอดหน้ากากด้วย